หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
เป็นไงบ้างคะเริ่มจากผู้กำกับก่อนเลย
จะร้อยแล้วค่ะ
ร้อยแล้วจะร้อยเหรอ
ดีใจมากครับตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ขอบคุณ นะครับผู้ชมทุกๆคนที่ให้การตอบรับของเราที่ดีฮะแล้วก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับ อาชีพครูด้วยนะครับ ก็ถือว่าแบบมาเกินฝันมากๆเลยครับ
เกินกว่าที่เราหวังไว้ตั้งแต่แรกไหมคะ
ผมว่ามันไปได้ไกลจริงๆฮะคืออย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้ แต่ว่ามันหมายความว่ามีผู้ชมได้ชมเรื่องนี้ไปเยอะมาก แล้วก็มันสื่อสารประเด็นดีๆที่เราอยากจะพูดถึงเรื่องของความเป็นครูด้วยนะฮะแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆจากครูสามารถที่สามารถส่งต่อไปถึงคนอื่นได้ผมถือว่าอันเนี้ยไกลกว่าสิ่งที่เราคิดเยอะมากครับ
ว่ารายได้เราไม่แคร์สถานการณ์ตอนนี้เลย
ก็ ถือว่าอย่างที่บอกครับว่าโชคดีที่ผู้ชมให้การตอบรับที่ดีครับ
เป็นไปตามคาดไหมคะสำหรับรายได้ที่ได้ตอนนี้
คือเราก็หวังอยากให้อย่างที่บอกครับว่าคือถ้ารายได้เยอะแปลว่าคนดูเยอะ คนดูเยอะแปลว่าสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่สิ่งดีๆที่เรากำลังพยายามทำอยู่มันไปถึงคนจำนวนมากฮะก็ถือว่าดีใจครับที่ได้คน ดูเยอะ
รายได้จากเรื่อง100 ล้านแล้วยังมีการมอบ
ครับ
กับโรงเรียนด้วย
ครับ ก็จริงๆ จุดเริ่มต้นของคิดถึงวิทยามันมาจากโรงเรียนบ้านป้อจัดสรรนะฮะของคุณครูสามารถอยู่แล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าในเมื่อแรงบันดาลใจดีๆที่ทำให้เราสามารถจะสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็อยากจะตอบแทนคืนกลับไปที่โรงเรียนที่เป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้ครับก็เลยมีการมอบเงินเป็นการสนับสนุนโรงเรียนด้วยครับ
พี่พลอยคะเห็นแฮชแท็กในไอจีของเราอยากจะเป็น นางเอกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
แท็กเฟอร์บี้ด้วย
แล้วสนใจแล้วนางเอกร้อยล้าน
ก็ออบบี้ไม่เล่นอินสตาแกรมก็ ในอินสตาแกรมพลอยก็มีแฮชแท็กของอ้อนะคะฝันอยากเป็นพระเอกกับนางเอกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีการลงรูปหนังแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะฝันก็เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงสงกรานต์มันจะขึ้นไปเยอะกว่านี้ไหม
ก็มันเป็นช่วงวันหยุดอะค่ะ แล้วตอนนี้กระแสก็ยังดีอยู่ ก็คิดว่าหลายคนคงอาจจะสละเวลาไปดูได้อะค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือกระแสดีมากๆ แล้วทุกคนก็ให้ความสนใจ แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พลอยค่ะเป็นยังไงคะถ้าคนจะเรียกเป็นนางเอกร้อยล้าน
นางเอกร้อยล้าน
ฉายา
ว่าที่นะ เร็วๆแล้วกัน ว่าที่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วค่ะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะมาไกลจริงๆ
เขินไหมคะพี่พลอยเวลาคนเรียกแบบนี้ว่าที่นางเอกร้อยล้านต่อไปก็จะเป็นนางเอกร้อยล้านอย่างนี้
วันพรุ่งนี้พลอยแก่มาก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่ happy <laughs> ก็ดีใจค่ะดีใจจริงๆ
พี่คะหนังเรื่องแรกก็แบบว่า
ครับ ดีใจครับผมดีใจกับตัวเองแล้วก็ดีใจกับทาง GDH แล้วก็ดีใจกับทางแฟนๆที่คอยลุ้นกันด้วยครับเพราะว่าเนาะจริงๆรายได้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความดีใจแต่ว่าดีใจที่ผมแล้วก็ พี่พลอยแล้วก็ทีมงาน GDH ทางเราเนี่ยได้ร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายๆคนแล้วก็ร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณครูหลายๆคน ดูหนังเรื่องนี้แล้วบางคนอาจจะคนที่เป็นครูอยู่แล้วอาจจะฮึดสู้ทำให้ดีขึ้นฉะนั้นทำให้เต็มที่หรือบางคน ที่ยังไม่รู้ว่าจะอนาคตอยากเป็นอะไรก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเป็นครูอย่างเงี้ยมันผมว่าแรงบันดาลใจมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก
หนังเรื่องนี้มันทำให้เห็นความเป็นครูที่แท้จริงยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้คือมีสาระสอดแทรกค่อนข้างเยอะครับในเรื่องของความรักความคิดถึงความอบอุ่นแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องของความตั้งใจของจิตวิญญาณความเป็นครูอย่างเงี้ยจะเห็นว่าในหนังก็มีหลายๆซีนหลายๆฉากที่บางครั้งเด็กไม่ตั้งใจเรียนก็ไปตามกลับมาบ้างหรือเด็กถามว่าเรียนไปแล้วเอาไปใช้อะไรคณิตศาสตร์เยอะๆอย่างนี้ต่อไปผมก็จับปลาอะไรเงี้ยเราจะแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณความเป็นครูค่อนข้างเยอะครับต้องไปดูกันเนาะ
พี่บี้คะเล่นเรื่องแรกก็ประสบความสำเร็จเลยรู้สึกไงบ้างคะสำหรับเรื่อง
คือ มันเกินความคาดหวังนะครับเกินความคาดหวังของผมอย่างที่บอกนะจริงๆรายได้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆสำคัญเลยคือแรงบันดาลใจมากกว่าครับ
ชินยังคะกับว่าที่พระเอกร้อยล้านชื่อที่คนจะเรียกต่อไป
ยังไม่ชินเลยครับเพิ่งมารู้ตัววันนี้นี่แหละครับ <laughs> อ๋อจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ลุ้นนะให้ไปถึง100 ล้านแล้วก็ลุ้นให้มีมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็จะสร้างความดีใจให้กับพวกเรา GDH ด้วย
ใช่ เพราะตอนนี้เราก็ 3 อาทิตย์รายได้เท่าไหร่แล้วนะคะคุณบี้
งั้นเชิญชวนดีกว่า
3 อาทิตย์93 ล้านครับ
งั้นเชิญชวนดีกว่าค่ะให้มันครบสักที
93ล้านแล้ว
จ้ะ
เอาเลย
เอาพี่พลอยเลยค่ะ
พลอยเชิญชวนหน่อย
งานขาย
งานขายก็วันหยุดนี้นะคะสงกรานต์นะคะอากาศร้อนๆนะเรามาดูหนังเย็นๆอบอุ่นอบอุ่นซึ้งๆกันนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะอยากให้ทุกคนติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีโอกาสว่างก็อย่าลืมไปดูนะคะ
อือหือ
พี่ต้นต่อ
ถาม
พอแล้ว
ครับก็ผมคิดว่าตอนนี้ความรักความอบอุ่นความคิดถึงจากหนังเรื่องนี้ก็อบอวลไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับสำหรับใครที่ได้ดูแล้วฝากบอกต่อด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะครับก็ขอเชิญชวนมาดูนะครับคิดถึงวิทยาความคิดถึงอบอุ่นทั่วกันแน่นอนนะครับแล้วก็อยากให้ทะยานไปถึง100 ล้านเร็วๆนะครับขอบคุณครับ
ขอผู้กำกับนิดนึงค่ะ
ครับ ก็เชื่อว่าคิดถึงวิทยาน่าจะมีทั้งเสียงหัวเราะความประทับใจนะฮะแล้วก็มีประเด็นดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกคนแน่นอนนะครับก็ยังไงก็ฝากไปชมกันนะครับวันหยุดนี้ยาวๆ
พี่พลอยค่ะ
สงกรานต์
ถูกโหวต จากโพลให้เป็นดาราสาวคนอันดับหนึ่งที่อยากจะ
โอ้ยตายแล้ว
จะโดนสาดน้ำอะไรอย่างนี้มีคนอยากสาดน้ำเยอะมาก
ศาสตร์ในแง่ดีหรือศาสตร์ในแง่ไม่ดี
ศาสตร์ในแง่ดีค่ะคนอยากศาสตร์ด้วย
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากนะคะก็ มีสายรายงานแล้วค่ะว่าแบบติดอันดับและที่สำคัญเป็นผู้หญิงด้วยภูมิใจ
แบบนี้พอสงกรานต์ออกไปไหนนี่จะต้องแบบใส่ชุดป้องกันเลยไหม
พลอยว่าพลอยคงเป็นเป้าดีๆนี่เอง <laughs> ก็ยินดีค่ะยินดีถ้าใครอยากเล่นน้ำกับพลอยก็เจอพลอยที่ไหนก็สาดน้ำได้ค่ะแต่อย่าเอาแป้งป้ายตาทำมันแสบตา <laughs> ก็เล่นได้ค่ะ
นักแสดงชายอีกคนที่ติดโพกับเขาเหมือนกันก็คือพี่โป๊
คุณโป๊ปค่ะเพราะว่าคุณโป๊ปน่าจะโดนหนักนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะที่ติดผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าอยากเล่นน้ำด้วยอยากร่วมสนุกกับเราด้วยก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะคะ
เป็นปีทองเนาะพี่เป็นปีทอง
ปีทองแต่ยังไม่ไวทองนะจ๊ะ
เป็นเพราะกระแสของสามีตีตราด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
กระแสของสามีตีตรา
ก็มันคงเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำมาต่อมาเรื่อยๆอะค่ะก็เป็นคนแบบเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่อะไรเงี้ยงานมันก็คงอาจจะเป็นช่วงที่แบบมาดามดันด้วยสามีตีตาด้วยแล้วก็มาถึงคิดถึงวิทยาด้วยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ติดตามละคร
แล้วปีนี้หนุ่มๆจะได้สาดพี่พลอยไหมคะหรือว่าไม่เล่นเก็บตัว
ใครคะ
พี่พลอย
ได้ค่ะใครอยากสาดก็สาดเลยค่ะคุณพี่คะไปเล่นน้ำที่ไหนคะเล่นน้ำไหนคะเล่นน้ำไหนอ่ะ
อ้าว มาโยนนะผมเนี่ย สงกรานต์ก็อาจจะไปเล่นที่เชียงใหม่ครับต้องดูก่อนว่ายังไง
นี่คือตั้งใจกลับไปบ้านหรือว่าไปมีงาน
ก็ต้องดูตั๋วเครื่องบินนะครับว่าจองได้หรือเปล่า โอ้โหจองกันเยอะเหลือเกิน ว่าจะปั่นจักรยานไปแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้กลับเชียงใหม่ก็คงดูคิดถึงวิทยาอยู่กรุงเทพเลยครับ ก็100 ล้านเลยสิ
ถ้ากลับไปเชียงใหม่นี่แพรจะพาใครไปเล่นน้ำที่
โอ้ยเดี๋ยวพาพลอยไปค่ะ
ใช่พาพี่พลอยไปเลย
ไปใช่
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไม่ได้ชื่อ
กระบี่กระบี่เปลี่ยนใจแล้วไปเล่นกระบี่ก็ได้
100 ล้านแล้วเย้
โอเคขอบคุณค่ะ
อะไรครับ
เรื่องเงิน
โอเค
จ้ะ
แฟนคลับช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ได้มอบสมใจแล้วเป็นไงบ้าง
ครับจริงๆแล้วเป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมกับแฟนคลับได้มอบไปก่อนหน้านี้นะครับมอบให้กับคุณครูสามารถที่ โรงเรียนบ้านก็จัดสรรนะครับสาขาเรือนแพก็ผมแล้วก็แฟนคลับรวมตัวกันนะครับแล้วก็ได้ระดมทุนกันมาจำนวนหนึ่งก็มอบให้นะเป็นทุนการศึกษาของเด็กๆแล้วก็สำหรับ หลายๆอย่างที่ขาดหายไปหรือว่าอะไรที่โรงเรียนที่คิดว่ามันขายก็จะเติมเต็มส่วนนั้นครับแต่ว่า โดยที่ผมได้ดูคลิปได้ดู VTR แล้วก็ได้สอบถามทางโรงเรียนก็จริงๆแล้วก็มีความสุขกันอยู่แล้วนะเราเป็นส่วนหนึ่งที่ไปเติมเต็มของเขาแค่นั้นเองครับ
บอกจำนวนได้ไหมคะ
ก็ประมาณ 25,000 บาทนะครับซึ่งมอบไปก่อนหน้านี้แล้วก็คราวนี้ทาง GDH ก็มามอบสนับสนุนเพิ่มอีกประมาณ 300,000 บาทครับ จริงๆผมว่าจะขอสักแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณครับ
สั่น
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424